อย่าสละสุขภาพเพื่อความมั่งคั่ง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูบุ้ง กฎแห่งการดึงดูดความมั่งคั่ง คุณเคยได้ยินคำว่า สุขภาพคือทรัพย์สมบัติที่ล้ำค่าไหมคะ สุขภาพของคนเราคือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะผลักดันเราไปสู่เรื่องราวต่างๆในชีวิตที่เราต้องการ มันคือแรงผลักที่จะทำให้คุณมีแรงในการใช้ชีวิต สุขภาพที่ดีจะทำให้เราคิดงานออก จะทำให้เราอารมณ์ดี และจะทำให้เราใช้ร่างกายได้อย่างที่ใจต้องการ มีคนบอกว่าตอนเป็นหนุ่มสาว เราจะสละสุขภาพเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวย โดยการทำงานหามรุ่งหามค่ำ โดยไม่เคยคิดคำนึงถึงสุขภาพ เพราะคิดว่าตัวเองยังอายุน้อย ยังแข็งแรง แต่เมื่อเราอายุมากขึ้น ฉลาดมากขึ้น มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตมากขึ้น เราจะยินดีสละทรัพย์สมบัติทั้งหมดเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นเพียงหนึ่งวัน เพราะถ้าเราสูญเสียสุขภาพ เราก็จะสูญเสียทุกอย่าง ถ้าสุขภาพไม่ดี คุณอยากจะกินอะไร ก็กินไม่ได้อย่างที่ต้องการ อยากไปเที่ยวก็ต้องไปอยู่ในโรงพยาบาลแทน อยากทำประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ แต่คุณลุกขึ้นมาจากเตียงผู้ป่วยไม่ได้ นั่นแสดงว่าไม่ว่าคุณจะมีทรัพย์สมบัติมากแค่ไหนก็ตาม ถ้าสุขภาพของคุณแย่ ทุกอย่างก็เท่ากับศูนย์ เรามีข้ออ้างมากมายในการบอกว่าไม่มีเวลาที่จะออกกำลังกาย จนในที่สุดเราจะมีเวลาในการป่วยทุกวัน ดังนั้นจงให้ความสำคัญต่อการดูแลสุขภาพร่างกายของเรา เพราะเขาคือทรัพย์สมบัติที่เราจะหาอะไรมาทดแทนไม่ได้ ถ้าคุณสุขภาพดี ศักยภาพในการใช้ชีวิตของคุณก็จะถูกดึงให้สูงขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นผลงานหรือระดับของอารมณ์ แต่ถ้าวันนี้คุณคิดว่าสุขภาพของคุณไม่สำคัญ เท่ากับการหาเงินแล้วก็ ขอแนะนำให้คุณลองแวะไปที่ตึกผู้ป่วยระยะสุดท้าย แล้วลองถามคนป่วยคนไหนก็ได้ ว่าเขาจะยอมสละอะไรได้บ้าง เพื่อแลกกับการยืดเวลาให้มีชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวัน ซึ่งคำตอบที่ได้นั้น แน่นอนว่าพวกเขายอมแลกทุกอย่างที่มีเพื่อการมีสุขภาพที่ดีกลับคืนมา ฉะนั้นจงอย่าลืมว่าสุขภาพของเราสำคัญมาก อย่าลืมดูแลตัวเอง กินอาหารที่มีประโยชน์ อย่าทำให้ตัวเองที่หาเงินมาทั้งชีวิต เพื่อใช้ชีวิตที่เหลือในโรงพยาบาล แต่จงมีชีวิตที่มั่งคั่ง เพื่อใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ สุขภาพที่ดีจะทำให้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้น ฉะนั้นวันนี้อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ